สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Networkthai อีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปสัมผัสกับงานบุญที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก ความกตัญญู และเป็นรากเหง้าของชาวอีสาน นั่นก็คือ บุญแจกข้าวค่ะ สำหรับคนอีสาน บุญแจกข้าว เปรียบได้กับการทำบุญใหญ่ ครบรอบ100 วัน ให้แก่ญาติผู้ล่วงลับไปแล้ว แต่ไม่ใช่แค่งานอุทิศส่วนกุศลธรรมดา แต่มันคือการแสดงความรักครั้งสุดท้าย ที่ลูกหลานตั้งใจทำสิ่งที่ดีที่สุด เพื่อให้พ่อแม่ ปู่ย่าตายาย ได้ไปสู่ภพภูมิที่ดี จุดที่ทำให้บุญแจกข้าวมีความพิเศษและซาบซึ้งที่สุด ก็คือพิธีบ้านน้อยค่ะ สร้างด้วยรัก ญาติพี่น้องจะช่วยกันสร้างบ้านหลังเล็กๆ หลังหนึ่งขึ้นมาอย่างประณีต ไม่ว่าจะทำจากไม้หรือวัสดุใด ๆ บ้านหลังนี้คือสัญลักษณ์แทนเรือนหลังใหม่ที่เราตั้งใจสร้างให้ผู้จากไปได้พักพิง แทนใจจากรูป และหัวใจของบ้านหลังนี้ก็คือภาพถ่ายของท่านค่ะ เราจะอัญเชิญรูปของท่านมาประดิษฐานไว้ในบ้านน้อย พร้อมกับจัดเตรียมข้าวของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวัน เสื้อผ้า และที่สำคัญคือ อาหารที่ท่านชอบ ความเชื่อ เราเชื่อว่าข้าวของเหล่านี้ที่เราอุทิศไป จะถูกส่งไปให้ท่านได้ใช้สอยในอีกภพภูมิทำให้ท่านไม่ลำบาก ไม่ต้องอดอยาก และมีที่อยู่ที่อบอุ่นสมเกียรติ มันคือการแสดงออกว่า แม้ร่างกายจะจากกันไป แต่ความรักและความห่วงใยยังคงอยู่ตลอดไป ตามชื่อเลยค่ะ หัวใจอีกอย่างของงานคือการแจกจ่ายและการแบ่งปัน แจกด้วยศรัทธา นอกจากการจัดสำรับอาหารเพื่อทำบุญอุทิศให้แก่ดวงวิญญาณแล้ว ที่ชาวอีสานเรียกกันว่า พาเวนหรือห่ออัฐิ เจ้าภาพก็จะจัดเตรียมข้าวสารและอาหารแห้งเป็นชุดๆ เพื่อแจกจ่ายให้กับเพื่อนบ้าน ญาติมิตรที่มาร่วมทำบุญ ความกตัญญูในชุมชน การแจกข้าวนี้สะท้อนให้เห็นถึงฮีตคอง หรือจารีตประเพณีของชาวอีสาน เป็นการแสดงน้ำใจให้แก่กัน เป็นการประกาศให้ทุกคนได้รับรู้ว่า ลูกหลานยังคงระลึกถึงผู้ล่วงลับ และทำบุญครั้งใหญ่ เพื่อให้ดวงวิญญาณของท่านได้รับผลบุญสูงสุด ทุกคนคือครอบครัว ลองนึกภาพดูนะคะ วันนี้ทุกคนในหมู่บ้านมารวมตัวกันที่บ้านหลังนี้ ด้วยหัวใจเดียวกัน คือ ความเมตตา ความศรัทธา และการมาช่วยปลอบโยนให้กำลังใจเจ้าภาพ นี่แหละค่ะ คือเสน่ห์ของชุมชนอีสานที่หาที่ไหนไม่ได้ สรุป ปิดท้ายความประทับใจ บุญแจกข้าวจึงไม่ใช่พิธีกรรมทางศาสนา แต่มันคือโรงเรียนแห่งความกตัญญูที่ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น เป็นการเปลี่ยนความโศกเศร้าให้กลายเป็นการสร้างบุญที่ยิ่งใหญ่ทำให้เราได้เห็นว่าสายใยรักของชาวอีสานนั้น แน่นแฟ้นและไม่มีวันจางหายไปจริง ๆ ค่ะ ทุกท่านที่ชมคลิปนี้มีความคิดเห็นอย่างไรกับประเพณีบุญแจกข้าวนี้บ้างคะ ลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe เพื่อไม่พลาดเรื่องเล่าดีๆ จาก Networkthai ในครั้งหน้านะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ